ไปดูสถานการณ์น้ำครับในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างครับแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกเช้านี้ครับระดับน้ำอยู่ที่ 6.90 เมตร ไม่มีผลกระทบกับตัวเมืองในขณะที่เขื่อนสิริกิติ์ครับที่เก็บน้ำได้ 86% แล้วได้ปรับลดการระบายน้ำลงเพื่อช่วยลดผลกระทบพื้นที่ท้ายเขื่อนครับ จังหวัดพิษณุโลกครับฝนตกต่อเนื่องวันนี้ 70% ของพื้นที่แม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกเช้านี้ครับสูง 6.90 เมตรไม่มีผลกระทบกับตัวเมืองครับแต่จะมีผลกระทบทางอ้อมกับน้ำที่กำลังเข้าสู่อำเภอวังทองและที่กำลังท่วมในเขตตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มน้ำจากแม่น้ำวังทองและคลองชมพูไหลลงสู่แม่น้ำน่านได้ช้าครับและน้ำที่กำลังมาจากจังหวัดสุโขทัยโดยเฉพาะแม่น้ำยมทั้งสายเก่าและสายหลักจะระบายออกลงสู่แม่น้ำน่านได้ช้าเช่นกันช่วงนี้ที่อำเภอบางระกำระดับน้ำท่วมขังจะเพิ่มสูงขึ้นน้ำจากแพร่และสุโขทัยกำลังลงมาสมทบซึ่งขณะนี้มีน้ำต้นทุนอยู่ในทุ่งบางระกำโมเดลอยู่จำนวนมากนะครับประมาณ 60% ของพื้นที่ขณะที่เขื่อนสิริกิติ์ที่เก็บน้ำได้ 86% แล้วได้ปรับลดการระบายน้ำลงจาก 20 ล้านลูกบาศก์เมตรวันนี้เหลือวันละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนระบายลงน้อยอยู่ที่ 0.86 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ
ส่วนด้านอำเภอวังทองนะคะ แม่น้ำวังทองขณะนี้ก็เปี่ยมล้นตลิ่งแล้วค่ะ เมื่อช่วงเช้านะคะ ก็สู่ขั้นวิกฤตแล้ว น้ำป่านะคะ ก็ได้เริ่มไหลบ่าลงสู่พื้นที่ลุ่มต่ำของแม่น้ำวังทองแล้วด้วยค่ะ ซึ่งในเขตย่านเศรษฐกิจของอำเภอวังทองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจึงกลายเป็นจุดสำคัญที่ต้องมีการป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วม โดยเทศบาลวังทองนะคะ ก็ได้มีการทำการอุดท่อระบายน้ำทุกจุดแล้วนะคะ เพื่อป้องกันน้ำย้อนเข้าท่อ แล้วก็ใช้กระสอบทรายกั้นริมแม่น้ำเอาไว้ ในจุดที่เป็นจุดลุ่มต่ำ พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ค่ะ เอาไว้บริเวณด้านหลังตลาดสดวังทอง เพราะว่าท่าทีของน้ำนะคะ จะไหลบ่าเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ขณะนี้เองนะคะยังคงเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ เป็นฝนที่ตกติดต่อกันมา 4 วันแล้วค่ะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะคะ ทางการนะคะจึงได้มีการออกประกาศแจ้งเตือน ขอให้ประชาชนนะคะ ในพื้นที่ลุ่มต่ำของแม่น้ำเข็ก รวมไปถึงแม่น้ำวังทอง ให้ขนสิ่งของนะคะ ยกขึ้นที่สูง เพราะว่าวันนี้นะคะ ระดับน้ำจะสูงขึ้นกว่านี้อีกแน่นอนค่ะ